สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ออกเตานะคะ จะพาไปชมค่ะว่าด้านในเตาของเรานั้นนะคะ บรรจุกระถางอะไรไว้บ้างนะคะ วันนี้ก็พาเดินชมกันยาวๆเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าเตาไปจนยันหลังเตาเลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ไปเจออะไรนั่นเอ่ยแทนแทนเจอขาอ่างบัวนะคะ เป็นขาบัวแดงค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทรงถ่ายนะคะ 13 นิ้วนะคะ ลายดอกไม้แล้วก็อ่างบัวนะคะ เดินออกมาค่ะ ไปอีกประตูหนึ่งนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าประตูนี้มีอะไรบ้าง พอเข้ามาถึงก็จ๊ะเอ๋กับพี่ดาวเลยค่ะ พี่ดาวกำลังขนของออกจากเตานะคะ นั่นแน่ เดี๋ยวนี้เขาสู้กล้องแล้วนะคะ มีชูนิ้วให้ด้วยค่ะ พอเข้ามาก็เจอนี้เลยค่ะ ถังสีนะคะ ลายดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ดอกไม้เลื้อยนะคะ ถอยออกมานิดนึงค่ะ เข้าไปแล้วยังทำใจไม่ค่อยได้ค่ะ ร้อนอยู่ค่ะ ลองเข้าไปอีกรอบนึงค่ะ โอเค รอบนี้ตั้งตัวได้นะคะ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อันนี้นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นพวก ป่องแดงนะคะ ทรงถ่ายนะคะ ถ่ายแดงนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เป็นทรงถังนะคะ ก็จะมีหลายสีค่ะ มีลายตารางด้วยนะคะ ลายดอกกระแจะเราก็มีนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นกระถางทรงอื่นๆที่ใช้รองไว้นะคะ พอเดินออกมาข้างนอกค่ะ มาเจอพี่เซอาวค่ะกำลังสอนงานน้องใหม่อยู่นะคะ สอนกันไปเล่นกันไปเหมือนทะเลาะกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเขาทะเลาะกันหรือเล่นกัน ปรากฏว่าพี่เซอาวหันมายิ้มให้ค่ะ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พอด้านนี้ค่ะ ก็มาเจอนี่เลยค่ะ เป็นกระถางนะคะ ทรง ป่องนะคะ ปาก กลมของช่างพัดนั่นเอง อันนี้ช่างก้อยก็ขุดร่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เจอาวก็สอนน้องใหม่ไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ กำลังทำการตบปากกระถางกันนะคะ ไม่รู้ว่าใครสอนใครกันแน่นะคะ ไม่รู้พี่เซอาวสอนพี่ใหม่หรือว่าพี่ใหม่สอนพี่เซอาวนะคะ ยืนดูไปก็ขำดีค่ะ สนุกดีค่ะ เขาเล่นกันไปด้วยนะคะ มาอีกมุมเจอช่างก้อยค่ะกำลังทะเลาะกับหมาเลยค่ะ เห็นช่างก้อยทีไรก็ฮาทุกทีเลยนะคะ ช่างก้อยบอกว่า
กลัวมึงแล้ว
น้องม่อนมันชอบมาแทะกระถางนะคะ ก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อย วันวันหนึ่งของช่างก้อยก็มี108 1,900เลยค่ะ สนุกสนานตามภาษาช่างก้อยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพี่ตู้ค่ะ เข็นกระถางออกมาจากเตานะคะ ออกจากเตาเสร็จเราก็มาดูด้านนอกกันต่อค่ะ วันนี้มีรถมาขึ้นกระถางนะคะ เป็นพี่เจี๊ยบกับพี่นาวค่ะ